ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ผมได้เอาวัวมาเลี้ยง ในที่นาเลยเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนในการทำแต่นาปรังทำนาปี ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ นี่แหละครับปีนี้ เราทำนา โดยใช้วัวเป็นตัวช่วยนะครับ ในการ ให้ปุ๋ย นะครับ ก็พี่น้องครับ เกษตรกรเราหาว่าทำนาอย่างเดียว มีสิทธิ์เจ๊งได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราต้องหาวิธีการเลี้ยงวัวให้ได้ ใน ที่นาของเรานะครับเพื่อที่จะเอามูลของวัว ใส่นา ประหยัดต้นทุนข้าวก็สวย นะครับข้างหลังผมเป็นนาปรังของสุดาฟาร์มนะครับ นี่แหละครับเป็นช่องทางที่ วัวเขาลงไปกิน ข้าวนะครับไม่ใช่หญ้านะครับผมทำนาเพื่อที่จะ ให้วัวกินด้วยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวประมาณอีก20กว่าวันวัวก็ลงไปกินได้ วัวกินหญ้า กินฟางเสร็จ หากว่าเขาต้องการที่จะลงไปกิน พืชสดๆนะครับคือต้นข้าว เขาก็ลงไปทางนี้นะครับพี่น้องมีทางนี้ผมทำให้เขาลงกิน แล้วเขากินอิ่มแล้วผมก็จะให้เขาขึ้นมา ก็เปรียบเสมือนเป็นห้องครัวของวัวเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ถึงเวลาที่เราจะต้อง เปลี่ยนแนวคิด ปรับทิศทางใหม่ ของพี่น้องเกษตรกรเรานะครับ เพื่อที่จะเอาประโยชน์สูงสุด ที่เรามีอยู่ในที่นาของเรา นะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ผมได้ เอาวัวมาเลี้ยง ในที่นาเลย นะครับพี่น้อง เพื่อที่จะประหยัดต้นทุนในการทำ ไม่ว่าแต่นาปรังทำนาปี ก็เราเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็อัดฟางไว้เป็นก้อนนะครับ เพื่อเป็นอาหารของวัวนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เวลาวัวเขากินฟางนะครับ กินหญ้า ในที่นานะครับเขาก็ถ่ายมูลออกมา เป็นปุ๋ย สำหรับใส่ที่นาใส่พืชใส่ผัก ของเรานะครับ นี่คือเป็นการทำนาแบบครบวงจร นะครับ พี่น้อง นี่แหละครับผมทำช่องทาง สร้างครัว ให้วัว กิน ข้าวในนานะครับพี่น้อง ก็ให้เขาเหยียบย่ำเลยนะครับช่วงข้าว กำลังสวยๆ เขาเหยียบย่ำเขากินอยู่นี่เลยไม่ต้องกังวลนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม นะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ